สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับธนภัทรพระเครื่องกันอีกแล้วนะคะ EP นี้ก็จะเป็น EP ที่ 2 ของน้องแล้วนะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดตามน้องไว้ด้วยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ เบอร์ 0985163390 ค่ะ ID Line นะคะ mo9238 ค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ทางร้านได้จัดกิจกรรม ท่านใดที่สั่งซื้อพระเครื่องกับทางร้านนะคะ จะได้ลุ้นรับพระเครื่องฟรี1องค์ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มรายการแรกกันเลยดีกว่าค่ะ รายการแรกนะคะ จะเป็นตะกรุดของหลวงพ่อกวยค่ะ รายการที่1นะคะ200 บาทค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่2ค่ะ รายการที่2 200 บาทค่ะ รายการที่3กันเลยนะคะ รายการที่3 200 บาทค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่4ค่ะ รายการที่4นะคะ ทางร้านขอ150 บาทค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่5ค่ะ รายการที่5 150 บาทค่ะ ต่อไปรายการที่6กันเลยนะคะ รายการที่ 6 150 บาทค่ะ รายการที่ 7 นะคะ รายการที่ 7 150 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 นะคะ 150 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 นะคะ 200 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 150 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 200 บาทค่ะ รายการที่ 12 นะคะ รายการที่ 12 150 บาทค่ะ ต่อไปเลยนะคะ รายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 150 บาทค่ะ รายการที่ 14 นะคะ รายการที่ 14 150 บาทค่ะ ต่อไปนะคะ รายการสุดท้ายรายการที่ 15 ค่ะ รายการสุดท้ายรายการที่ 15 นะคะ 150 บาทค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหน สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0985163390 ค่ะ หรือจะ ID Line mo9238 นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ